โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มากับเกม Minecraft นะ วันนี้เรามาเล่น map กันนะ มีผู้แขกรับเชิญมาสองคนนะฮะ ได้แก่ท่าน ที เอ ที เอ ชื่ออะไรวะไม่รู้ <laughs> แล้วก็ท่านปีเตอร์นะฮะ
อ๋อ
<laughs> โอเค ขอเสียงนะฮะ โอเค
โย
โอเค พูดดังๆก็ได้
โอ้เย่
ดังดัง
โอเคงั้นก็ไปเลย ป้ายนี้ไม่ต้องสนนะ เราอ่านไม่ออกก็ไปเลยนะ
go go go
โอเค ผมเป็นตากล้อง เพราะฉะนั้น ต้องให้คนที่ไม่เป็นตากล้องไปก่อนนะ
ตากล้องตายที่
ตากล้องตายที่หลังนะ เอาอันนี้มาไงแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋ออู้
โอ้อู้อู้เอาเอาเอา
อู้อู้อู้ หลบไปหลบ
อย่
อย่าให้ตากล้องมาอย่า
ไป
าอุ้ยอู้
ให้ตากล้อง
โอเค ไปเลย ทางปีเตอร์ไปเลย โอเค เปิดประตู
เดี๋ยว
ไปเลยตากล้องตายที่หลัง
อ่านว่าหลบหน่อย
ตากล้องตายที่หลัง แต่เก็บของก่อน
อ่านด้วยอ่านด้วย
ท่านอ่านออกไหมล่ะ ผมอ่านไม่ออก
อ่านเดี๋ยวอ่าน
อย่าบังอ่ะให้เขาอ่าน
อันนี้
มันบอกว่า
อ๋อโอเค สามารถทุบได้
ไอ้เคเนี่ยสามารถทำลายได้โอ้
อู้ ถอยหน่อยอู้
อย่าอู้อู้
อู้ อู้
ต้องอย่าตีกันสิ
โอเคทำลายเค เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
โอ
เฮ้ย เฮ้ย
้
เฮ้ย
no
ตรงกลางประตูล็อกอีก
ต่อยหน้ามัน
เออ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อย่าอย่าทำลายบล็อกล่างนะ
อย่าตูมา
เดี๋ยว อุ้ย
อุ้ยเย็บเย็บหน้า
เออ
ประตูล็อก
มาครับ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เย็บหน้าพิปเปอร์
สามสองหนึ่งหนีเออหนี
ตรงตรงแหละ
ทำลายทำลายเค
เอออยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยแมงมุม
เอ้ยทำลายสิ
เฮ้ ย เฮ้ย
เข้ามาเข้ามา
โอ้โห โอ้เย่เพส
โอ้ น่ากลัว
น่ากลัวมาก โอ้ คือเก่ง
อ้าวไฟดับ
มันมีของซ่อนอยู่นะ โอเค ไปต่อนะ ไม่มีธุระอะไรแล้ว โอเค ปัญหาเลสโตน
อ่าประตู
ปัญหาเลสโตน ปัญหาเลสโตน ปัญหาเลสโตน
แค่เอาวงจรมาต่อ
ปัญหาเลสโตน
เอ้ยมาต่อ
ปัญหานี้มันง่ายมากนะฮะ แป๊บเดียวก็แก้ได้นะ
ครับ
มาดูกันนะฮะ ว่าจะแก้ไงนะฮะ นี่ไงครับ แป๊บเดียวแก้ได้ อ้าว อ๋อ อย่างนี้ไง แก้ได้ละ <laughs> ไปต่อเลย
ที่เหลือมาหลอกเรา
เขาเรียกว่าเกียร์นะฮะอย่างนี้ โอเค ตากล้องตายทีหลังนะฮะ คนเล่นตายก่อนนะ เออเออเออโดนโดนโอ้โอ้โอ้เออเออเออเอาเอาตกลาวาไปเรียบร้อยคนหนึ่งนะ
โอ้เย
มาดูท่านปีเตอร์บ้างนะ อุ้ยโดด
อ้าวมัน
อุ้ยโดด
มันมาไอ้นี่เลยอ่ะ
โดด โดด โดดเอ้ยเอ้ยท่านปีเตอร์เอ้ยเอ้ยโอ้เออ เข้าโกไปแล้ว โอเค ที่จริง
Yeah.
แค่เนี้ยเราทีพีได้อยู่แล้ว แต่เราไม่เกลียดนะคะ ช่วยไม่ได้นะฮะ ต้องทีพีแล้วนะฮะ
เอาไปไหนแล้วเอาทีพีไปแล้ว
ไม่ไหวนะ โอเค เดี๋ยวทีพีท่าน
อ้าวอีกท่านหนึ่ง
ท่านนั้นมา ทีพี โอเค ปุ๊บ มาแล้ว
โอ้เย
เนื่องจากตากล้องได้ทำกล้องตกไปแล้ว
กล้องตกลาวากล้องตกลาวาไปเรียบร้อยแล้ว
ต้อง
เราจึงต้องขอโกงนิด นึง
User joined your channel.
เอ้ย ของต้องให้ตากล้อง อ่ะ อาจจะเอาไปด้วยก็ได้
ไม่รู้ว่าผมเอาใครมาสอบ
โอเค ไปเลย คนเล่นตายก่อน
User left your channel.
เอ้า โอ้พื้นเป็นรู คนเล่นตายก่อนไป
อ้าว มัน
โอเย
มันต้องเป็นแผ่นเรียบๆดิ
คนเล่นตายก่อน คนเล่นตายก่อน ตากล้องตายทีหลัง โอเค ย
ความจริงห้องนี้มันต้องเรียบ
ูอ้าว เผื่อใช้หมดไฟเอ้า
เดินได้นะเนี่ย
ระยำแล้วไง เฮ้ย
เอ้ยจริงมันต้องเดินได้อะ
เหลือ เร็วกว่านะอ๋อ เอา
อ่ะ
ยังไง
อีกแล้วอื้อ
เราได้
อย่าอย่าเดาบันได
ต้องโกงนิดหน่อยนะ ไม่งั้นขึ้นไม่ได้ แม่งก็ติดไงอยู่นั่นแหละ อ่ะ แล้วไอ้ตรงนี้แหละ เราจะเปิดยังไง เราจะเปิดยังไง
ต้องรอคนแปลละ
สับสับสับ
เดี๋ยวเราบอกเองว่าเปิดยัง
สับสับ สับ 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 สับ
Welcome to level หก
สับ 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 สับ
โอ้เยประตูไม่เปิด
สับ สับ ประตูเจ้ากรรมเปิดไม่ได้สักที สับ อ้าวเปิดแล้ว
อ้าวเปิดแล้ว
เอาเอาเอาเปิดแล้ว
มาดูวงจรกัน
ไปกันเรา
อ๋อ <laughs> สองอันนี้
ดูแล้วจำจำแล้วเอาไปใช้
โอเค ไปเลย จำแล้วไปใช้นะ
ลงขึ้นลงขึ้น
โอเค ขึ้นไป เฮ้ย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 
เดี๋ยวเข้าเลเวลเจ็ด เอาตากล้อง
ว้าว อ้าวตากล้องเชิญ
อ่ะ ตากล้องไปทีหลัง นั่นนั่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปสู่สุคติแล้วเถิด โอ้พิทันปีเตอร์เก่ง
Yeah
เย่
มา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 
เอ้ยเอออ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้เย
อ้าวตากล้อง
อ่ะ
เอาตากล้อง
อ่ะ อ่ะอ่ะเอล
<laughs>
เอลวี
ผมบอกแล้วใช่ไหม
เอลวี
กล้องมันแพง
เราเสียงบกับค่ากล้องมากเลย
เออกองแพงเรียบร้อยอีกรอบแล้วนะ
เรียบร้อยครับตากล้องขอทิ้งกล้องอีกรอบแล้วครับ
ดาวกล้องใหม่มาเลย ยังผ่อนไม่เสร็จเลยเนี่ย
ผู้เล่นไม่เคยตายครับตากล้องตายตลอด
ยังผ่อนไม่เสร็จเลย ยังผ่อนไม่เสร็จเลย ยังผ่อนไม่เสร็จเลยตายซะละ ไปต่อนะ
อะไรเนี่ยเลเวลแปด
อีครั้งนี้ตากล้องไปก่อนนะ
โอ้โหตากล้องเล่นน้ำ
มีทางซ้ายกับทางขวาเลือกทางไหนดี
ซ้ายซ้ายดี
แยกขวาร้ายซ้ายดี แต่บางทีขวาดีซ้ายร้าย
เราไปร้ายดีกว่า
ผมผมไปท้ายแล้วครับ
ก็มี โอเคว่างั้นงั้นงั้น
อ่ะเราไปขวาตาไกล
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งโอเคไปทางนี้นะครับใช้วิชามั่ว
ตากล้องตามมา
โอ้ยเจอทาง
อ้าวทางตัน
ไปด้านไหนเนี่ย
เย่ตากล้องเดาถูก
มาด้านซ้ายสิครับ
อ้าวนั่นก็ผิดอีกทางนี้
ตากล้องเดาถูกเย่
ด้านซ้ายมีทาง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยตกใจหมดเอ้ย
ตกใจอะไร
อ้าว ช่วยด้วย ติดแล้ว
โอ้มายืนมองอย่างนี้ตกใจหมดเออ
โอ้ มาผิดทางอ่ะ ตายเลย
ปีเตอร์เอ้ย
เอาไปหน่อยสิ
ไปหน่อยสิ
โอเค
เออ
ที เอ
อู้อู้แล้ว
วีอุ้ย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 
เอามาทำไม
อ้าว
เออเนาะเอ้ยกดผิด เออ
User joined your channel.
เออพิมพ์ผิด
ตากล้องมึน
bye bye แล้วกันครับ
User joined your channel.
พิมพ์ผิดนะ
ตากล้องอยากว่ายน้ำ
เอ้ยทางนี้
ลงไปอีกรอบ
User left your channel.
ทางนี้มันมืด
User left your channel.
ที วี โอเอ ปีเตอร์
ฮะ
ที พีพี
อ๋อรอดแล้ว
โอเครอดแล้ว เออรอดรอดสักที เอ้ย
ฮีโร่บาย
ฮีโร่ มองอย่างนั้นผมตกใจหมดเออ
อ๋อตีตกบันไดเลย
วะ
โอ้เย
โอ้เย่เบ
โอ้เย่ that will be good
โอเคไปต่อ ของตักเอ้ยถอยกล้องใหม่ ถอยกล้องใหม่ ตากล้องลุยก่อนนะครับ
ตากล้องมีของไปก่อนเพื่อนเลย
พอมีอันตราย
จำ
<laughs> พอมีอันตรายให้ผู้เล่นไปก่อนนะ
นั่นไง
แต่เดี๋ยวตากล้องก็ตาย
<laughs> อุตส่าห์ถอยกล้องใหม่เออ ต้องใช้สมาธินะ ไม่ใช้สมาธิก็เตรียมตัวดูยมโลกได้เลย
โอ้เยผ่านแล้ว
เดี๋ยวดูกล้องนะครับ
ไปไป
จะเอ
ไป ไป เอ้ยเอ้ย
รอดูตากล้องตก
User joined your channel.
คราวนี้ตากล้องเมฟนะคราวนี้ตากล้องเมฟไม่ตกง่ายนะ
โหลโหลโหลเตอร์ เออใครจะเล่นพี
อ๋อ
ใช้คำสั่งได้เลยนะ PvP on
ส่วนปีเตอร์ก็ตกไปเรียบร้อยแล้วอ้าว
หรือว่า PvP off
เอลมี
อ่าตกคู่เลยอ่ะสุดยอดแล้ว
แล้ว ตามผมมาทำไมครับ
เออ เออ เออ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 
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ฟังมันเนี่ย
User joined your channel.
อืมตากล้องไปเรียบร้อย
พี่ยูทำไรอ่ะ
พีพี
จะบอกเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากให้ PvP กันได้ก็กด slash pvp off
เออแป๊บหนึ่งนะ
เอ่อ
พีพี
ถ้าจะถ้าจะ พี วี พี กันก็กด
พีเอ
slash pvp all เอ้ย pvp on
โอเคเดี๋ยวผม ทีพีท่านมาให้ ทีพี
แล้วจ็อบเมื่อไหร่จะมี
โอเคมาเลย
จ็อบมันมีแล้วแต่แต่ต้องใส่อันนี้ก่อน ต้องใส่พรีเมียมก่อน
เอออันนี้เขาพูดกันนะไม่เกี่ยวกับเรานะ
อ่าเราไปต่อกันเลย
ไปต่อเลยนะ
เฮ้ยเอ้ยไม่สะท้อน
อะไรเนี่ย
เอ่อต้อง
Choose your correct path
ไปอยู่ห้องอื่นก่อนได้ไหม
อยู่ อยู่ในช่วงอยู่ในช่วงอัดรายการนะก็เลย
เลือกทางที่ถูกนะครับ
ต้องทำมาราธอนนะ
User left your channel.
เอาละครับ เปิดทั้งหมดทาง
โอเค
คำสั่งนี้นะ
โอเคแล้วเราก็แยก
อ่า
คำสั่ง
กันไปทั้งสามทางนะฮะแล้วมาดู กันว่า
นะครับ
User left your
ใคร
แยกเหรอ
channel.
ว่าใครจะไปสู่สุคติก่อนนะฮะ
User left your channel.
อ่านั้นแยกย้ายกันไหนโอเยไปเลย
แน่นอนว่าเป็นตากล้องก่อนนะครับ ครับ
ไปเลย
อ้าว ทำไมผมมาเจอคุณอ่ะ
เอ้ย
ผมผ่านครับทางนี้ทางใช้
ใช่เหรอครับ
อ้าว อ้าวมาเจอกันอีกแล้ว
เอาไม่ใช่ละ
อ้าวลาวามันเขียนติดไว้เต็มเลย
อู้อู้ อู้อู้เออไม่อู้เออตากล้องรอด
เขาบอกให้ลงไป
ลงทำไมล่ะตายดิครับ
<laughs>
คุณลงก่อนนะครับ
เอาเอาขุดอุ้ยเออขุด
อ้าว
เร็ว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 
ตากล้องไงไม่เรียกเลยอ่ะ นั่นไงไปไม่ได้
อู้ตากล้องอู้แล้วตากล้องอู้
อ้าว อ้าว
แล้วให้ลง
แล้ว
อ้าวลงก่อนเลยครับ
อ้าว
อ้าวงั้นบายบาย
ผิดทาง
บ๊ายบาย
อ้าวไม่ผิดฮะ
เออ
เย้ตากล้องเจอกล่อง
นั่นไง
ตากล้องเจอกล่อง
ลงแล้วไปเลย สู่สุคติ
ตากล้องเจอกล่อง
ตากล้องเอาไปไปไหน
ตากล้องเจอกล่อง
ตากล้องครับ
ตากล้องแล้วผมไปที
ตากล้องโชคดีนะ
ตากล้องช่วยด้วย ติดหมดเลย
โอ้ยเอ้ยแหลกแหลกโอ้ย โอเค เอ้ยจืบตากล้องขึ้นไปด้วยความเร็วแสง เอ้ยเอ้ยอะไร
ตากล้องเอาคนอื่นไปดิ
เดี๋ยวเราจะทำการจัดพิธีงานศพให้นะ
โอ้
ต้องขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิดนะฮะ
ดื้อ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 
ไม่กล้าเข้าอ่ะ เอ้ย
อย่าเข้าครับตัน
เออโอเค โอเคงั้นเหลือทางเดียวนะฮะ
มันมีแต่บ่อลาวาให้ นี่ครับตรงกลาง
โอ้โห ก็มีน้ำ
ไม่สังเกตขุดไม่ได้
โอเค
อ้าวได้เดินใหม่ๆเลยโอ้
เออโอเค ที พี มาแล้ว
อ้าว
โอเค ลงเออแต่กล้อง
ตากล้องตกอ้าว
เอ้ย
อ้าวลงไปเลยเรา
เอ้ย นี่ไง
อ้าวมืด
นี่ไง นี่ไง
ทางไหนอ่ะ บี้อะ
เนี่ยมีเค
เอ้ย เค เค เอ้ย เอ้ย ไปต่อ เอ้ยเอ้ย
ไว้เสียงซอมบี้
ไปกันเถอะเรา
เอ้ย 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 เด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  วุดวุด
เตียงมันอยู่ข้างๆเลย
วุด เอ่อ ถึงแบบที่ ยากที่สุดแล้วนะ เขาวงกตนะ
เออ
โอเคแยกกันไปผมไปทางนี้
ขวาร้ายซ้ายดี
เขา
เอ้ย
เอา
วงกต
เดี๋ยวต้องใช้วิชามั่วนะ
ไปซ้ายแล้วกัน
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง อ้าว ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
อ้าวจ้าเอ
อ้าวโอเค